สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเก็บเห็ดได้ถึงสิบดอกไหม วันนี้เป้าหมายของเรานะ เราจะทำให้ได้ถึงสิบดอก เราจะทำให้ได้ เพราะว่าปกติเราเราหาเห็ดไม่เจอเลย แม้แต่หาของที่บ้านเราก็หาของไม่ค่อยเจอนะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะทุกคน ได้มาแล้วดอกแรก เย้เย้เย้อีกเก้าดอกเราทำเราจะทำสำเร็จไหมรู้สึกว่า มันก็หายากเหมือนกันนะถึงว่าเขาขายแพงกันเนาะโอเคไปต่อกันเลยค่ะ
เนี่ยอ่ะ ดอกแรกมาแล้วจ้า เพื่อนๆเราเจออีกแล้วนี่ไง ดอกหนึ่ง เจออีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช่เห็ดอะไร แต่มันน่าจะกินได้อยู่หรอกมั้งหรอกมั้งนะนะเพื่อนๆนี่นี่นี่ เดี๋ยวเอาไปถามแม่ดู ว่ามันกินได้ไหม ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเหมือนกันนะคะ ทุกคนปัญหาตอนนี้ที่ทำให้เราเดินยากก็คือมันจะมีไอ้ ตรงนี้เนาะไอ้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เออมันเหมือนแบบไส้เดือนอะ ที่แบบไส้เดือนมันขี้ไส้เดือนรังไส้เดือนเนาะ ทุกคนค่ะเฟิร์นตรงนี้สวยมาก จะเอาให้ดูใกล้ๆ
คุณชัดๆแล้วเราก็ นอนธรรมชาติได้นอนกับธรรมชาติสดชื่นจัง
ก็ เรากำลังเดินไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเห็ดที่เก็บมานี่กินได้หรือไม่ได้ ทุกคนแบบว่า บางดอกเดี๋ยวเราจะให้ดู บางดอกอะ มันมียางออกด้วย มันอาจจะเป็น เห็ดพิษไหมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะ รอเอาถามแม่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ไปเก็บเห็ดมาสำเร็จเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเราได้ เยอะขนาดไหน อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะ คุณป้าที่มาด้วยบอกว่าเป็นเห็ดผึ้งนกยูงค่ะ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องจบลงเท่านี้ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย นี่บ๊ายบายด้วยเห็ดระโงกกับเห็ดอันนี้ก็เห็ดอะไรไม่รู้แต่น่าจะกินได้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ